สีขาวทรยศโอ้โหสีขาวมังอาจ สีขาวทรยศ อ้าวสีขาวมังอาจเอออืมสีขาวเหรอ เซียนกล้าวเซียนกล้าวนั่นเหรอเซียนกล้าวเอาแล้วครับผมอยู่กับนายทองเกมเมอร์ผมอยู่กับวันนี้อยู่กับเซียนอะไรครับผม
เก้า
นี่ เอาเซียนเก้าเลือกเลยครับผมเซียนเก้า วินแบทแมนนะไปตัวไหม ก็เรียกตาวินแบทแมนนะผมหรือพ่อใหญ่มีครับผม สโตนโกสตีฟออสตินไม่โยนโหดไป เตาวินเก้าเซียนเก้าเล่นเตาวิน ล็อกแวนแอม ลุยฮือโอ้โหเสียเก้าปาโท ลูกศิษย์โอ้จัดการจัดการเออ ชุดจัดการในล็อกแวนแอม เซียนเก้าโอ้โหจัดการสโตนโคเซียนเก้าเป็นเตาวินนะนี่เออเฮ้ยโอกาสทำเซียนเก้ากันเนอะ มึงมึงทำเซียนเก้าน้องฉันกันเหรอ แนวนะเฮ้ยเดี๋ยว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 
เออ จริงๆอะ
เซียนเก้าเซียนเก้า เซียนเก้าเออเซียนเก้าประกาศเออนี่จับเซียนเก้าได้ผมตายไปซะตุ้มตายเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลงมาเอ้ยอย่าอย่าอย่าขึ้นไปอย่าให้มันขึ้นไปเออ มาดิทีบทีบทีบเออเออโอ้เซียนเก้ามาทำน้องฉันกันเหรอเดี๋ยวเอาสตูโชก่อนแล้วกัน เออล็อกแวนแอมมึงบังอาจมึงบังอาจมึงบังอาจ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้สีขาวทรยศโอ้โหสีขาวบังอาจ สีขาวทรยศนะผม ล็อกแวนแอมจังหวะนี้ฟ็อกสเปรดเอ้ยตุ้ม
เออ
ติดการรถนี่มันมาสโตนโค เป็นงานไปเลยผมจังหวะนี้เอ้ยก้าวก็ไปแล้วก้าวเอ้ยเอ้ยไอ้มึงเออ อย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นใจเย็นยังไม่ถึงจะไม่ขึ้นเฮ้ย เอาโหหล่นคู่หล่นคู่ สี่เหลี่ยมปิ่นกงอ่ะ ขึ้น นี่ใครออกกงก่อนคนนั้นชนะผม เออ เสียนเก้าเจอล็อกไว้แนวเสียนเก้า มานี่มาเน่มาเน่มาเน่ฮะ อืมอืม เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจ อืมโอ้โหโดนสโตสตันเนอร์เออ เออเอาเสียเก้าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเก้าไปไปเก้า ยืนไป ปาโท ไอ้คนทรยศโอ้โหสีเก้าทรยศโอ้โห เสียเก้าอันตรายผมเสียเก้าอันตราย นี่เนี่ยเอ้ย อะไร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  อืม เสียนกล้าวโอ้เสียนกล้าวเด้อเสียนกล้าวเข้าไปเสียนกล้าวไม่ได้ผมเสียนกล้าวเอ็กรัวๆผม อ่า ถีบเต็มเต็มถีบเต็มเต็มเอามางัดทำเส้นกล้าวเลย มาทำเส้นกล้าวงั้นเลยจัดการเองนี่นี่เสียนกล้าวเสียนกล้าวโดนสโตตัดอือ ฮือฮือมึงโดน ไอ้โซโกโตโตเฮ้ยเซโตไปแล้ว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 
อืม
อือ อือลงมาลงมา อือเสียนก้าวหลับไปแล้วผมจังหวะนี้ผมหลับปุยปุยเสียนก้าวหลับปุยปุย
เออนะครับ
เฮ้ยสแลมเว้ยใจเย็นๆ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยล็อกไปดำเฮ้ยล็อกไปดำเฮ้ยโอ้เรียบร้อยครับผม
โอ้
เสียเก้าก็หายผมอุ้ยนี่เสียเก้าโดนไปก่อนเลย ง่ายนี่ฮะ มาเนี่ยไปเลยฮักไปฮักจอซีหน้าไปเอ้ยเฮ้ย บังอาจไปขี่ชอปเปอร์ก่อนมอง กรรมการกรรมการอยู่ไหนกรรมการ
โอ้
กรรมการนี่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 
ไอ้กรรมการ
หลับแล้วกรรมการหลับแล้วเอ้ยนี่เอ้ย เฮ้ยใจใจเย็นใจเย็นบังอาจบังอาจนะ เราอาจทำเส้นกล้าวกันเลยก้าวไปจัดการเลย จอนี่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 ฮะกล้าวเสียนกล้าวกันเลยเสียนกล้าวเออ อืมมึงมานี่จอนสีหน้าจอนสีจอนสีหน้า เอ้ย โอ้โหโดนสแลม ล้วงไข่แม่งเอฟไฟเอฟไฟอู้ก้าวเท้าไม่ตายเพชรดีกรีใส่ อันเดอร์เทเกอร์โอ้ยเอาจัด เสียงกล้าวไม่ธรรมดาเสียงกล้าวไม่ธรรมดา เสียงกล้าวไม่ธรรมดากรรมการกรรมการ จอนสีหน้าโอ้ โห โจสแลม โจสแลม โจโจกรรมการโจโจกรรมการ
กองค้าก็ยังเป็นโอ้
เสียงก้าวโดนแล้วเสียงก้าวโดนแล้วจังหวะนี้เสียงก้าวโดนแล้วเสียงก้าวโดนแล้วอือ กดเอ็กรัวๆเสียงก้าวเอ็กรัวๆเอ้ย
มาแล้ว
อืม อ้าวเสียงก้าวบังอาจเอออืมเป็นสิงเงาเหรอ เสียนกล้าวเสียนกล้าวงั้นเหรอเสียนกล้าวเออ นี่เอาไปเองบังอาจทำไมเสียนกล้าวงั้นเหรอ ฮึ ตัวไปหมดอ่ะเออเฮ้ยเออเยี่ยมมากเยี่ยมมากอู้ ข่าวซอยทัดนี่มันนี่กรรมการชอบนับใช่ไหม ชอบนับใช่ไหมกรรมการนี่ช็อตไปช็อตไปเออ เสียงก้าอยากโดนเติมพลังเสียงก้าอยากโดนเติมพลังเออ โอ้เสียนก้าวโดนแล้วเสียนก้าวโดนแล้วได้เขาแล้วเติมพลังเลยไหมเสียนก้าว เอา เอาขึ้นรถสี่เหลี่ยม เออแล้วก็เอกแลน อูน เฮ้ย เอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว เออขี่ chopper ขี่ chopper ไม่เข้าตี suplex ซะเลย suplex ซะเลย suplex อะไรกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน มาดิโอ้โหสิ่งหน้าบังอาจ นี่แน่นี่แน่เอาเอาเสียนกล้าวเสียนกล้าวเอาเหรอเสียนกล้าวเอาเหรอ เสียนกล้าวเอาเลยเสียนกล้าวเออ หลับปุ๋ยหลับปุ๋ย ซูมตัวพาร์เนอร์นี่นี่ ไอ้เวียดนามเวียดนาม เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นใจเย็นกลับกลับกลับ กลับมาตรงนี้ เออ เอามันเอามัน สีหน้าโอ้โห เอฟ ยู ไป กลับ กลับฐานกลับฐาน ไปเวทีไปเวที สี่เก้ามาไหม ไปแล้วผม ไปมาพี่เก้าเก้าพี่เก้าแล้วลงมา วิ่งมานี่มานี่เอาเตรียมอาวุธเตรียมอาวุธ
ไอ้ที่
อืม
อืมเอาเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง จัดการกรรมการก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะ
มาดิ
มาชี้นำมาชี้นำ เออเอาเซียนกล้าวโอ้โหเดี๋ยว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 เฮ้ยเซียนกล้าวเอาเซียนกล้าวเออเออเซียนกล้าว ทรยศเออทรยศงั้นเหรอเซียนกล้าวอ่ะ อืมเซียนกล้าวโดนแล้วเซียนกล้าวโดนแล้ว
รับเลย
เซียนกล้าวโดนตีตีเด็กวันซืนตีเข้าไปตีเข้าไป ตี
เออ
ตี เฮ้ยเตะไปเลยโอ้เซียนกล้าวโอ้โหรับผม เออกรรมการนะพวกนี้
ลุกขึ้นเออ คือลุกขึ้น
แตกไปแล้วผมเซียนกล้าวผม มา เฮ้ยเฮ้ยมาเก้าลงมาลงมา เออ ตี เออ ป้อง สีหน้าสีหน้าอยากไปอ่ะสีหน้าไปกับ นี่ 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 มัวแล้วมัวแล้วจังหวะนี้ผม มึงเอากันเลยเหรอ โดนไปซะ เทคเกอร์เดอะเทคเกอร์เออเสียเก้าโดนแล้วโอ้โหเจอเอฟยูผมเสียเก้า โดนตามไม่ตายครับผม
โอ้
นี่บังอาจ
ชิบหาย
ทำร้ายเซียนเก้าบังอาจทำร้ายเซียนเก้าเออ มานี่ทิพย์เฮ้ยอันเดอร์เทคเกอร์อันเดอร์เทคเกอร์อันเดอร์เทคเกอร์จอนสีหน้า จอนสีหน้าโอ้ย โหรับรับ
อือ
เซียนเก้าแตกไปแล้วเซียนเก้าโอ้โหแล้วเซียนเก้ากระทืบไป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  ไปถึงเวทีมาเก้า ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย มาเวทีครับเซียนเก้ามาเวทีนี่มามา เฮ้ยเฮ้ย
เยี่ยมไม่ได้
เอ้ยตีเออหลับแล้วมามาพี่เข้าวะขึ้นมา สามเหลี่ยม มุมบนสุดบนสุด
รู้เลยวะ
สามเหลี่ยมแลนขึ้นมา สามเหลี่ยมแลนขึ้นมาเลยเก้า กดแชร์นะ กดลูกศรวิ่ง วิ่งหนีเรียนนี่ เฮ้ยจุ๊บนี่ มามามา มามามาตรงนี้แล้วกันเอ้ยขึ้นมาขึ้นมา มามา จะโดนกันเหรอโอ้ โหเสียงก้าวใส่รัวๆผมเสียงก้าว เอ้ยว่าว่าใจเย็นกรรมการกรรมการนะ เสียงก้าวเสียงก้าวจะวันนี้ยังไง เอฟ ไอ เอฟ ไอ เอฟ ยู อือมันจะขึ้นมาไหมฮะ อืมเสียงก้าวหลับไปแล้วผม หลับปุ๋ยปุ๋ย หลับปุ๋ยปุ๋ยพวกมึงขึ้นมา
เฮ้ยเฮ้ย
มามานี่บันไดมาแล้ว
หลับเลย
อืม
หลับเลย
นี่นี่ ขึ้นมา
จะลั่นจริง
เสียงก้าวหลับแล้วผมปุ้ง ปุ้งหลับไปต่อ ปุ้งเสียงก้าวโดนแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังระวัง มานี่
อืม
ขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาขึ้นมา อี เอ็กซ์ เออเออนั่นแหละ จะแตกแล้วผมตกแตกไปซ้ำ
อืม
ขึ้นมาขึ้นมา โคตรลายเอา โคตรลายเฮ้ย ตัวเต็มอยู่ เฮ้ยเฮ้ยสี่เก้าสี่เก้าโดนแล้วสี่เก้าโดนแล้วเฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยสี่เก้าโดนกดโอ้โห ไปแล้วผม เสียเก้าไม่ไหวผมโอ้โห แล้วผม อืม เรียบร้อยผมเซียนกล้าวพายผมถ้าใครชอบเอาผมจบแล้วผมถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากไลค์กดติดตามเดี๋ยวเจอกันใหม่ผมเซียนเก้าจะเล่นเกมอะไรผมนี่อ่ะ อีอันนั้นเกอร์ไป